สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงแชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ และวันนี้การ์ดรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ และวันนี้พี่น้องรับเชิญของเราก็เป็นสมาชิกในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพที่รักพระเจ้าเชื่อพระเจ้ามายาวนานท่านหนึ่งนะคะ ขอเสียงต้อนรับขอพี่น้องกดไลค์กด love ส่งสติกเกอร์ให้กำลังใจใบเฟิร์นหน่อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีใบเฟิร์นนะคะ
สวัสดีค่ะกาสวัสดีค่ะ ค่ะ
รุ่นเดียวกันเลยก็ขอใบเฟิร์นแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้พี่น้องรู้จักหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องท่านนะคะชื่อนางสาวทัศถาแย้มพุ่มค่ะชื่อเล่นชื่อ ใบเฟิร์นค่ะก็เป็นลูกสาวคนโตของแม่จุ๋มสมพรค่ะก็ปัจจุบันก็ทำอาชีพกับครอบครัวค่ะก็เป็นธุรกิจส่วนตัว บ้านขนมริมน้ำค่ะก็ ขายข้าวเกรียบข้าวตังหน้าหมูหยองค่ะก็เข้าร่วม OTOP ได้4 ดาวค่ะแล้วก็มีส่งออกบ้างแล้วก็ขายออนไลน์แล้วก็ขายในประเทศไทยค่ะ
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็คือมีโอกาสได้กินได้ชิม
ค่ะ
แล้วพี่น้องในคริสตจักรก็เคยอุดหนุนแล้วก็ซื้อกินซื้อแจกเป็นของขวัญกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่
อร่อยมากใครเคยลองกินแล้วพิมพ์กันเข้ามาหน่อยนะคะ <laughs> ว่าเป็นยังไงรีวิวกันให้ฟังได้นะคะ
ค่ะ
<laughs> เหมือนเป็นโอกาสฝากร้านไปในตัวเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่
โอเค ก็อยากจะถามว่าใบเฟิร์นรู้จักกับพระเจ้ามากี่ปีแล้วคะ
ก็25 ปีแล้วค่ะ
โอ้หลายปีมากๆเลย ตอนอายุเท่าไหร่น่ะ ตอนนั้นปอะไร
ประมาณป2ค่ะพศ40
อ๋อป.2ประมาณ 7-8 ขวบเนาะ
ใช
ค่ะ
่
แล้วตอนนั้นน่ะ ใครประกาศ มารู้จักพระเจ้า
ก็ เริ่มต้นมาจากแม่ที่ ได้ผ่านการประกาศจากเจ้านายอดีตเจ้านายเก่าแม่ค่ะที่เป็นคริสเตียนแล้วก็เป็นสมาชิกที่โบสถ์ร่วมนิมิตเคยเป็นสมาชิกที่ใช่ที่ร่วมนิมิตก็ชื่อคุณมารุต
เป็นสมาชิกเก่าแล้ว ค่ะ
ก็เขาได้ประกาศกับที่ทำงานที่ออฟฟิศที่แม่ทำงานอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ได้มีโอกาสในการ รู้จักกับพระเจ้าแล้วก็เข้าร่วมเซลล์ที่คุณมารุตเขาทำที่บริษัทแล้วก็เขาได้ชวนมาโบสถ์
ในที่ทำงาน
แม่ก็เลยชวน เรากับ น้องชายมาที่คริสตจักรร่วมนิมิตแล้วก็ มารับเชื่อกับที่นี่ค่ะ
มาก็อยากจะเปิดใจลองรับเชื่อเลยใช่ไหมตอนนั้นตอนเด็กๆ
ใช่ก็ ใช่ค่ะก็เชื่อแบบเด็กๆก็ได้ไปเรียนระวี อยู่กับข้างบนได้ร้องเพลงแล้วก็ได้ฟัง คำเทศนาของอาจารย์อะไรเงี้ยหรือบรรยากาศมันก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น
เนาะก็ค่อยๆเข้ามาต่อเนื่องเติบโตเรื่อยๆความเชื่อก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ พัฒนาตามใช่
แล้วอยากจะถามว่าก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้าตอนนั้นชีวิตเป็นยังไงบ้างนิสัยใจคอ
ก็จะเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่าก็จะขี้อายด้วยเป็นเด็กที่ มีอ้วนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อะไรเงี้ยก็เลยจะมีความไม่มั่น
อุ้ยหนุย
<chuckles> ไม่มั่นใจในตัวเองขี้อายแล้วก็ไม่กล้าออกสังคมก็จะติดพ่อติดแม่
ค่ะ
ใช่
แล้วก็อันนั้นก็คือใน part ของก่อนที่จะมาเชื่อกับพระเจ้าเนาะแล้วพอมาเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ สิ่งพระเจ้าก็ เปลี่ยนแปลงเราแล้วก็คือ เหมือนเสื้อพระเจ้าทำให้เราได้มีแบบพระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็ พระเจ้าให้เรา เพิ่มความมั่นใจให้กับเรา
ค่ะ
เสริมในเวลาที่แบบให้เราได้มีโอกาส
กล้าที่จะพูดมากขึ้น
กล้าที่จะพูดมากขึ้น
เนาะไม่ว่าจะในการทำกลุ่มเซลล์
กับคนอื่นใช่ค่ะได้แสดงออกมากขึ้นใช่
โอเคก็ประมาณนี้เนาะก็ใบเฟิร์นเนี่ยเป็นสมาชิกในกลุ่มเซลล์ของการ์ดด้วยนะคะก็คือในการทำเซลล์เราก็จะแบ่งปันขอบคุณพระเจ้าก็พูดเก่งอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> มองไม่ออกเลยว่าขี้อายเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
แล้วก็เห็นในเรื่องของการทำงานด้วยนี่ มันทำให้เราเป็นยังไงมากขึ้นมีความมั่นใจ
อ๋อ พระเจ้าก็
ไหม
ให้โอกาสเราค่ะพอได้ทำงานก็ได้โอกาสได้เป็น หัวหน้าได้เป็นได้เหมือนได้ดูแลน้องๆที่ผู้ร่วมงานของเราค่ะ
ค่ะ
ได้เป็นผู้นำได้หนุนใจได้เจอลูกค้าได้พูดคุยได้อะไรทำให้เราเนี่ยเกิดความ กล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็เจอสังคมมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เนาะก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้วก็อยากให้เป็นคำพยาน ในเรื่องของสิ่งที่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าหรือการที่มีโอกาสได้มาอยู่ในคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สิ่งที่ได้รับหลังจากที่ได้กลับมาที่คริสตจักร ร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะก็คือมีโอกาสได้ไปร่วมกับค่ายเมื่อเดือนตุลาค่ะเข้าค่าย
ค่ะค่ายคนรุ่นใหม่
ใหม่ Set Me Free อะค่ะก็ ก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่จะไปค่ายนั้นน่ะเราอะ ไม่ได้อยากไปด้วยความที่แบบ เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจแล้วเราไม่รู้จักใครเรามาใหม่ๆเงี้ยเรายังไม่มีเพื่อน แต่ แม่อะค่ะก็พยายามฉุดเรากับหลานเนี่ยกับซันเดย์ให้มา แต่เราก็เลยคิดว่าอะก็ได้ก็
ลองตัดสินใจมาค่าย
มา ใช่เพราะว่าก็คือกลัวเรื่องการนอนเพราะเวลาเราอะเป็นคนอ้วนเราก็กลัวแบบว่าเราอะนอนกรนแล้วก็จะทำให้ทุกๆคนในค่ายอะ นอนไม่หลับแต่ เราก็เลยเป็นกังวลมากๆอย่างเงี้ยค่ะแต่พอ วันที่ได้มา เริ่มได้เข้ามา ไปยังค่ายอะเราก็รู้สึก enjoy ร่วมไปกับ บรรยากาศในค่าย แล้วก็ที่สิ่งที่ได้รับเลยคือวันคืนที่2ค่ะในการ มีการฟื้นฟูใช่
การตอบสนองฟื้นฟู
เราได้เจอพระวิญญาณ บริสุทธิ์ตอบสนองเราแล้วก็ พระวิญญาณอยู่กับเรา พออาจารย์อารยาอธิษฐานกับเราเรารู้เลยว่าพระเจ้าอยู่กับเราแล้วก็ฤทธิ์ของพระเจ้าอ่ะ สวมทับเรา
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราอ่ะอ่อนแอมากแล้วเราก็ หมดกำลังเราแบบ อ่อนล้าแต่พระเจ้ารู้ว่าในเวลานั้นอ่ะเรากำลัง อ่อนแอแล้วพระเจ้าก็บอกเราว่าเราอ่ะรักเรารักเจ้า
อืม
เชื่อในเราแล้วเราอ่ะรักเจ้าก็ทำให้เราอ่ะได้พบกับพระเจ้า ได้พบพระวิญญาณของพระเจ้าในคืนนั้น
ได้ อืม
และเราได้รู้จักคำว่าสันติสุข
เอเมนขอบคุณพระเจ้าเนาะในจากที่ไม่อยากมาค่ายพอมาค่ายแล้วก็ได้รับสัมผัสเติมเต็มแล้วก็มีความสุข happy มาก
ในพระเจ้า ใช่ ใช่พระเจ้าเติมเต็มในความ อ่อนแอของเราในตอนนั้น
ดีแล้วก็เห็นว่าพอบรรยากาศจากค่ายเนี่ยมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตเรายังไงได้บ้างหลังจากที่ได้รับสันติสุขที่มาจากพระเจ้าแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรหลังจากนั้นอีกไหม
ก็เมื่อประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ก่อนที่จะเจอเหตุการณ์พระเจ้ามีเสียงของพระเจ้าบอกว่าเราอ่ะจะต้องเจอกับความ ยากลำบาก
อืมค่ะ
แต่เราก็ยังไม่เข้าใจหรอก แล้วเราก็พอเรารู้เราก็เคยเป็นพยานในกลุ่มเซลล์เหมือนกันว่าเราพระเจ้าให้เราอ่ะต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากแต่พอเราได้เจอในความยากลำบากในครอบครัวเนี้ย
ค่ะ อืม
ผลจากการที่เราไปค่ายทำให้เรามีกำลังแล้วเราก็ผ่าน ความยากลำบากนี้
วิกฤต
ได้โดยที่พระเจ้ามองให้เรา เห็นถึง ทุกคนในพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็น โมเสส
ค่ะ
เปาโล อับราฮัม ที่ เราจะต้อง
เผชิญในสถานการณ์ที่ยาก
เผชิญใช่ แล้วก็เชื่อหวังใจว่า พระเจ้าจะให้ผ่านไปได้แม้เรายังไม่เห็นผล แต่ว่าให้เราเชื่อว่าเราจะได้รับพระพร
ค่ะ
พระเจ้าก็
วางใจในพระองค์เนาะ
ใช่ เป็นครั้งแรกเลยที่หลังจากที่เชื่อพระเจ้ามาตั้งนานเพิ่งได้รับคำว่าสันติสุขก็เมื่อหลังจากค่ายเนี้ยเราได้พบกับสันติสุขที่แท้จริงที่ในยามที่เราลำบากเรายามทุกข์ทนเราสามารถมีความสุข
อืม
มีสันติสุขได้ที่ไม่ใช่คำว่าความสุขแต่เป็นสันติสุขอย่างแท้จริงโดยที่เราวางใจกับพระเจ้าได้อย่างแท้จริงแม้ว่าคนรอบข้างจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นทำไมเรา
อืม
เหมือนแบบว่าเราเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราฝากความหวังเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นความหวังแล้วเราจะได้รับชัยชนะ นี้ จากพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระวิญญาณอยู่กับเรา
ค่ะเสริมกำลังเรา
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ทำให้ในปัจจุบันนี้สถานการณ์จากวิกฤตปัญหาความยากลำบากตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ก็หลังจากที่ผ่านเนี่ยเรื่องนี้มาได้เนี่ยณปัจจุบันพระเจ้าก็อวยพร
ค่ะ
ให้เราอะมีออเดอร์ ที่มากขึ้นอย่างแบบตอนเนี้ยทำแบบไม่ทันเลยอย่างเงี้ยพระเจ้าไม่มีเวลาใช่ก็เลย
ผลิตไม่ทันเร็วโหปังมาก
ใช่ไม่ ได้เข้ากลุ่มเซลล์อะไรเงี้ยเพราะว่าเวลา
ใช่กำลังจะขยับวันให้ตรงพร้อมกัน
ไม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยต้องขอเลื่อนกลุ่มเซลล์ไปอย่างเงี้ยค่ะพระเจ้าอวยพรมากแล้วก็
ค่ะ
มีอีกอย่างที่พระเจ้าตอบสนองคำอธิษฐานของเราก็คือก่อนหน้านี้ที่เราออกจากงานมาเราไม่มีรายได้
ค่ะ
เราอธิษฐานขอพระเจ้าว่าลูก อยากสัตย์ซื่อในเรื่องของการถวายทรัพย์
ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพรกิจการอวยพรลูกไม่ว่าด้านใดแล้วก็2ที่ที่ผ่านมาพระเจ้าอวยพรให้เราถวายทรัพย์ มี
ได้เพิ่มขึ้น
คือไพ่เพื่อเราอยากให้ ในราชกิจของพระเจ้าเนี่ยได้เติบโตได้ขยายคริสตจักรเนี่ย ร่วมกับพี่น้อง
อ๋อโอเคขอบคุณพระเจ้าเนาะซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะในตอนทำกลุ่มเซลล์มันจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดมาอย่างยาวนานเนาะทำให้
ใช่ ใช่ค่ะ
ยอดขาย
ใช่ค่ะ
ที่เคยส่งออกต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยมันจะมีช่วงที่เงียบไปแล้วก็ตอนนี้ช่วงเทศกาลช่วงอะไรแล้วก็ผ่านการทดสอบในเรื่องของ
หายไปเงียบไปเลย ใช่
สถานการณ์ความยากลำบากแล้ว
ใช่ค่ะ แต่พระเจ้า
มีความไว้วางใจ การ์ดก็เชื่อว่าพระพรของความไว้วางใจนี่แหละทำให้ใบเฟิร์นอ่ะ
ใช่ ใช่
ได้กลับมาพลิกมีการอวยพรจากพระเจ้า
ใช่พระเจ้าเลี้ยงดูเราทุกวัน
โอเค โอเคนะก็เลี้ยงดูในเรื่องของการเงินหน้าที่การงานอาชีพแล้วก็ชีวิตที่มีสันติสุขเพราะว่ามาจากภายในที่จิตวิญญาณเติบโตเข้มแข็งมากขึ้นแล้วและอยากจะถามว่าในด้านของการอวยพร ใบเฟิร์นรับใช้พระเจ้าในส่วนไหนบ้างคะ
ก็ใช้ชีวิตค่ะก็จะเป็นการใช้ชีวิตในการสำแดงความรักของพระเจ้าให้กับคนที่ไม่เชื่อหรือว่าเป็นญาติพี่น้องของเราเงี้ยค่ะพี่ป้าน้าอาถึงแม้ ว่าเขาจะยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเงี้ยแต่เราก็ สำแดงให้เขาเห็นว่าทุกอย่างที่เราผ่านมาได้อะโดยพระคุณของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นกับน้องที่ทำงานอย่างเงี้ยแล้วก็ประกาศเรื่องของพระเยซูในสิ่งที่เขาสงสัยในเรื่องของพระเจ้าของเราเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจ
โอเคสุดยอดเลยค่ะก็คือเราสามารถรับใช้พระเจ้าด้วยการประกาศเป็นพยานด้วยการสำแดงชีวิตของเราที่สะท้อนพระลักษณะของพระเจ้าได้นะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วอยากจะให้ใบเฟิร์นฝากข้อคิดหนุนใจให้กับผู้ที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้หน่อยค่ะ
ก็ สิ่งที่พระเจ้า
อืม
ให้แล้วก็สอนกับเฟิร์นมาตั้งแต่เด็กนะคะ
ค่ะ
ในความที่เราขี้อายหรือไม่ก็แล้วแต่สิ่งที่พระเจ้า ให้เรามองและเห็นก็คือ ถ้า ให้เรามองที่พระเยซูค่ะ ต่อให้เราจะต้องทุกข์ทนหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามองที่พระเยซู พระองค์ซึ่งผ่านทุกความยากลำบากมาเพื่อเราผ่านความทนทุกข์ผ่านความเจ็บปวด โดยพระโลหิตและพระกายของพระองค์อะ ถ้าเรามองที่พระองค์ทุกอย่างที่เราเผชิญอยู่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก ทุกอย่างเราพอเราฝากไว้กับพระเจ้าฝากไว้กับพระเยซูเราจะผ่านมันไปได้แล้วก็เชื่อว่าพระองค์เนี่ยจะอวยพรเราแม้เรายังไม่เห็น เวลาของพระเจ้าอ่ะดีที่สุดสำหรับเราเสมอ
เอเมน
ขอให้เรารอคอยพระเจ้ารู้ว่าสิ่งใดที่เหมาะสมกับเรา เราอย่าเร่งรีบพระเจ้ามีหนทางให้เราแล้วก็มีเวลาให้กับเราก็ให้เราเชื่อแล้วก็วางใจ ในพระเยซูในพระเจ้าของเราค่ะ
โอเคขอบคุณคำพยานดีๆมากเชื่อว่าพี่น้องที่กำลังรับชมในตอนนี้จะได้รับพรผ่านคำพยานและได้รับการหนุนใจแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ได้รู้ทั้งหมดเลยว่าในเส้นทางของการเชื่อพระเจ้ามาตลอด20กว่าปีเนี้ย
ค่ะ
การเชื่อพระเจ้าตั้งแต่เด็กมามันทำให้เราไม่หลุดออกไปจากเส้นทางที่มันไม่ดีมากจนเกินไปหากเราบางครั้งเรามีดื้อบ้าง
ใช่มีดื้อบ้างมีกันแต่พระเจ้าก็
มีเกบ้างแต่ว่า
ตบเราให้อยู่ในทางเสียงของพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพระเจ้าก็จะนำพาเรามาสู่เส้นทางของพระองค์เหมือนเดิม
โอเคค่ะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจยืนหยัดในความเชื่อแล้วก็ท่านใดที่ปรารถนาจะเป็นคำพยาน
ใช่
มากล่าวถ้อยคำที่พระองค์ทรงอวยพรในชีวิตของเราก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณใบเฟิร์นมากๆเลยค่ะขอพระเจ้าอวยพรมากๆนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณการ์ดค่ะค่ะพระเจ้าอวยพรเหมือนกันค่ะ